Don't forget to listen my new song นะครับ Saudi Arabia. So don't forget to tell your Saudi Arabia friends to watch my new song. Okay. I'm watching your MV. So good. Thank you so much. Glad to hear that. Why? Why, why, why? เจอพี่เชียงใหม่ขอบคุณนะครับฝากบอกเพื่อนๆพี่น้องๆที่เชียงใหม่ด้วยนะ มีเพลงใหม่มั้งน่ารักจังเลยลูกเอ๊ะอันนี้บอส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 เห็นฟันกูพอ Trey. If you want to know that, so go to see my MV. If 1 million view, I will tell you where it's upload. Thank you so much. ท่อนฮุกติดหูมากขอบคุณครับ I miss bus cut. Oh, I love this cut. พี่อูคิดถึงกัมพูชาไหมคิดถึงครับ Have you watched my new song? ดู MV แล้วขอบคุณครับ อยู่กับใครอะอยู่กับบอสครับ พนักงานของผมเองครับ และเขากำลังจะกลับบ้านแล้ว และบอสก็ วันนี้เป็นไงครับ ได้ทำประกัน
ประกันชั้นหนึ่ง
ดูไป30รอบแล้ว I already watch นะ Thank you so much นะครับ โอเค I go ละ บ๊ายบาย晚上好晚上好นัดประชุมกับร่างกายได้เลยนะครับมีซ้อมเด้งไปแล้วไปแล้วแค่มาอยากจะบอกว่าลืมไปฟังเพลงบาย